อ่ะถ่ายคลิป
ฮัลโหล
พี่
อ่ะ
ทีไปกอดพ่อ
เซเร็วเซ
พี่ทีถ่ายรูปอีกทีนึงแล้วให้พ่อกอดอีกที
ทำไมมันอุ่น
ฉี่ออกมาหรอ
ๆอ่ะกอดพ่อหน่อยอ่ะกอดพ่อก่อนอึบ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 ทุกคนพิงพ่อหน่อยไอ้บาซบพ่อหน่อยซบซบหน่อยโอ้ยเขาซบนะ อ่ะอ่ะนี่ไงซบนี่อึบ
อ๋อ
แล้วพี่มา พี่มาอึบ ทุกคนเอาหัวมาหาพ่อเนี่ย โอ้โห
เปรมไม่พอ
เป็นไง
โอเค
ไหนบอกว่า Happy Father Day ที่ทุกคนพูดกันหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวตะโกนสิฟังไม่รู้เรื่องเลย
แอบหมดละ
ไหนพี่ทีบอกรักพ่อพ่อหน่อยสิ
รักพ่อครับ
รักพ่อพ่อไหม
Happy Father's Day
ไม่ตะโกนสิ พูดใหม่สิรักพ่อพ่อไหมครับ รักไหม รักพูดดีๆสิลูก
Happy Father's Day เออพี่ดมามี
อัญญาอัญญารักพ่อพ่อไหม
อ่ะ สายหัวทำไมอะลูก
ไอวารักพ่อพ่อไหม
อัญญารักพ่อพ่อไหมคะ ทำไมไม่รักอะพ่อพ่อร้องไห้แล้วเนี่ยดูสิ
รักเปล่า
พ่อร้องไห้เลยอัญญา
รักไหมรักพ่อพ่อไหม
รักครับ
ไอวารักพ่อพ่อไหมคะ
รักดูนะไหนพ่ออยู่ไหน
คนไหนพ่อ
คนไหนพ่อ คนไหนคนไหนคะ คนไหนพ่อ คนไหนพ่อหนู
ไปต้องออกจากบ้านแล้ว
โอเค คนไหน